คุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อย ขอนำเสนอ กลอนไหว้พระธาตุพนม ขออนุญาตประกอบดนตรี กลองสะบัดชัยของภาคเหนือเชิญครับ ไหว นบขึ้นวางเทิงกลางเก้ากระหม่อม ฝูงขาคอมแก่จอมประถมบรมมาสีกราบลงทีตรีติยาบังสัมพุทธาปเจติยังอยู่นังคาของปองเสินต้องเสินสุวางสำยังอุรังคทาตโยปโยคโตผู้โยยิ่งประเสริฐสิ่งผู้ยิ่งเอินประกอบเลื่อนความการองค์สัมโพธิญาพระสงฆ์ที่อยู่สกาพระสัมพยุตตยาของผู้ขาดังหอมใสเพียงพร้อมมาพร้อมใส่มโน ไม่น้อมกราบย่อไว้